เก้าเก้าครับโดนอีกแล้วครับแหลมโพแหลมโพโดนชุดนี้ครับยังไงดีครับหมัดขวาหมัด
ป้องกันแชมป์นี่แม่มันยากอยู่แล้วครับอุ้ยถีบหน้า
แลกกับเข่าครับต่อยครับแลกกับเข่าครับมาเลยครับหมัดกับเข่าครับ
จินตนาการเป็นอย่างยิ่งนะครับเอาครับเข่าซ้าย โอ้มีแบบเข่าโยนไม่ต้องจับด้วยครับนี่ครับโยนเข่ามาเลยครับแม่แต่ว่า
ด่วนเดินเข้าหาโอ้ยโดนดักเข่าอีกแล้วครับเข่าซ้ายครับ
แข้งมาด้วยกับไฟนี้เอาครับด่วนเก้าเก้าหมัดขวาโดนแข้งคืนไปต่อยหมัดอีกทีครับต่อยหมัดทีเอาแล้วครับแม่โดนหน้าโดนหน้าครับแม่ซ้ายลำตัวด้วยเอาแล้วครับ
ครับซัดออกไปซ้ายครับเจอหมัดครับหมัดของด่วนมาครับแลกกับเข่า วงในถีบหน้าครับ เตะขวาครับเอาครับด่วนครับด่วนเตะขาไปก่อนครับพยายามต่อยครับฮุกขวาครับด่วนเตะขาครับถีบไปครับเตะขาครับ ตีเจอเข่าขวาของแหลมโพเข่าซ้ายครับแหลมโพสับศอกมาครับคีบแล้วตีครับ
ดูครับเอาครับแต่ด่วนเก้าเก้านี่ประเภทพันบูครับเอาลุยต่อแม่มีศอกคืนมาครับวงในไม่สนแล้วครับตีได้ตีไปครับ
มาเลยครับแบบไหนครับสายไปเกี่ยวลากมาต่อยลำตัวแต่เจอคีบอีกแล้วครับ พยายามต่อยไม่โดนครับเตะขาก่อนต่อยหมัดขวาครับโอ้โหเอาครับแม่ซ้ายไปก่อนครับแหลมโพตีเข่าแลกครับ
โอ้ย
เข่าแลกกับหมัดครับเอาครับสัญญาณเตือนอันตราย
ต่อยลำตัวมีอีก แทงซ้ายยังพัวพันครับเอาต่อยขวา หมัดครับโอ้ฟันศอกอีกทีครับแม่แหลมโพเนี่ยโดนเข้าหน้านี่หน้าแดงหมดแล้วครับ เอาครับแม่ลำตัวเนี่ยนวดได้นวดไปเข่าได้เข่าไปครับเต้นเล้าใจเลยครับคู่นี้นี่เออหล่นหล่นหรือเปล่าครับเมาล่วงไปแล้วครับ โอ้โหแหลมโพโดนต่อยหล่นแล้วครับ
โอ้นี่ครับจะหมดยกที่สองอยู่แล้วไม่ได้การันตีว่าจะชนะแน่นอนนะครับเพราะว่ายังมีโอกาสเก็บแต้มเก็บคะแนนกันอยู่ครับทุกยกครับ หมัดมาเข่าคืนไปครับเข่าแลกกับหมัดอีกแล้วครับเอายังไงครับม้วนไปเตะซ้ายต่อยขวาต่อยขวาอีกทีครับของด่วนเก้าเก้าครับโดนอีกแล้วครับแหลมโพแหลมโพโดนชุดนี้ครับยังไงดีครับหมัดขวาหมัดขวาล่วงลงไปครับโอ้โห จบเลยครับแชมเปี้ยนเอวครับ
โอ้หลับไปแล้วนะครับ
อืมนี่ครับ เอาครับมาดูภาพช้าไฮไลท์ครับ ถีบหน้าครับหมัดขวาครับนี่สัญญาณเตือนครับก่อนที่จะมานี่ครับสุดยกสองครับแล้วก็ได้นับครับปลายยกสองครับ หลังจากนั้นลุยต่อครับแหลมโพพยายามที่จะแลกเข่าสู้ครับ แต่ว่าระยะต่อยแต่เจอสุดอีกแล้วครับสุดแล้วก็มารัวชุดนี้ครับชุดนี้ชุดใหญ่ๆชุดใหญ่ๆพยายามป้องแล้วนะครับโอ้โหแต่หมัดขวาครับสองหมัดนี่กันไม่ไหวครับโดนเต็มๆครับดูครับนี่ครับสเปะสปะโดนหมัดขวาสองหมัดนี่ครับ แต่มันป้องกันไม่ได้จริงๆครับโบกมือเลยครับ ขวาครับ นี่ที่ได้นับครับปลายยกสอง จังหวะสุดก่อนครับปลายยกสองครับแล้วก็ตามไปครับได้นับแปดครับ แล้วก็มาปิดเกมครับนี่ครับหมัดขวา แล้วก็อีกทีครับ เรียบร้อยครับสุดลงไปเลยครับ
สุดยอดจริงๆนะครับ โอ้หนักแรงมากครับถ้าเป็นยุคสักยี่สิบปีก่อนเนี่ยต้องไป turn pro มวยสากลมุ่งมาลังโลกแล้วนะครับแบบนี้ โอ้
We have the winner by way of knockout
สามสิบสามวินะครับ ยี่สิบสามวินะครับ ของยกที่สาม
and new Rajadamnern Stadium Light Flyweight World Champion Blue Corner ด่วนเก้าสิบ
เราได้แชมป์คนใหม่เรียบร้อยครับ เอาละครับชูมือไปเลยครับที่ด่วนเก้าเก้าทอแทนไทยครับหรือว่าด่วนเก้าเก้าอเพชรขุนศึกนะครับ ก็เป็นฝ่ายพังงาดแชมป์ของเวทีมวยราชดำเนินรุ่นที่สองได้สำเร็จนะครับ โอ้โดยการชนะน็อกแบบสุดเด็ดขาด
And the winner, ด่วนเก้าสิบเก้า has received the winner's bonus of one hundred fifty thousand baht and has earned a knockout bonus of two hundred thousand baht.
โอ้ได้แชมป์คนใหม่ เรียบร้อยครับ
Total of three hundred fifty thousand.